ดาราเห็นนี่จะได้ก็มากกว่าตัวนี้
ครับผม
เนี่ยเนี่ยนี่
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับ สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศ สวัสดี เอฟ ซี ประเทศไทยครับผม วันนี้ก็มาเปิดราคาควายคือเก่าครับผม อยู่ที่ บ้านโนนชาดนะครับ ตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม อยู่คอกของ พ่อหวาดกับแม่โฟมนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ควายดีราคา ถูกดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้อใดนะพ่อ สูงแค่ตัวนี้
อย่าดอมอย่าดอมตั้งดีๆดอมลงมาอีก
เอาลงมาอีกครับ
ลงมาอีก
ร้อยร้อยเท่าไหร่
เอาลงมาอีกเอาตั้มไว้
ลงมาอีก
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สาม หนึ่งร้อยสี่สามครับ หนึ่งร้อยสี่สามครับ แม่ยังครับนี่
แม่บัวพันธุ์
แม่บัวผันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สาม แข้งขาใหญ่บักใหญ่นะครับ
สูง
อ่า สูง หนึ่งร้อยสี่สาม นะครับ อัตลักษณ์นะครับ ชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ มีอ่องข้อนะครับ สวมถุงเท้าขาวนะครับ เล็บดีครับ เล็บดี
ที่ท่วมหัวหัวใหญ่นี่
เกือบท่วมหัว สถานะท้องตอนนี้เพิ่นเป็นยังไงครับ
เพิ่นเดือนอ่าประมาณได้เจ็ดเดือนเขานี่แหละเขาจะว่า
ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ
ทับบักโซกอันน้องบัวนี่ไหม
ถ้าบักโซกของ
ของผู้เอเนี่ยโอ้ของผู้ช่วยเอเนี่ย
ของ ของพ่อเอ อ๋อ ของพ่อเอนะครับผม
อ่า บักโซกน้องบัวเขาเอิ้น
บักโซกนะครับ โซกหนองบัวสูงหนึ่ง
ร้อยเจ็ดสิบว่าจะนั่น
ร้อย หอดอยู่ครับ ร้อยห้าสิบ
โอ้ยร้อยร้อยห้าสิบเจ็ดเนาะ
ห้าสิบเจ็ดอ่าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
เออ
ครับผม ตัวใหญ่ดีอยู่ครับ พอพ่อพันธุ์นะครับ บักโชค ผมไปเบิ้งมานะครับ เปิดราคาไปหลายบันไดครับผม
เปิดไว้เก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้า นะครับ
ครับ
แม่บัวผัน
โอ้โมเมนต์เปิดไว้แสนหนึ่งตัวนั้นเขาจะเก้าสิบห้าตัวตัวนั้น
<laughs> เปิดไปสิบใหญ่นะครับ
เออ
หนึ่งแสนนะครับ ต่อรองได้
ครับต่อรองเบิดมือคือเขา
เบิดมือ อ่า ต่อรองได้เบิดมือนะครับ
ลงดาบลงหาง
ลงโตลงโตบอกคนนะ
บัตร ครับผม ตัวใหญ่มากนะครับ
เบิ่งย่างเลยคุณเอาโยมโยมปันสร้าง
อ่า ขาใหญ่ ครับ สูงดีนะครับ
น้ำเลี้ยงมันบ่ดีซื่อ เขาเลี้ยงบ่ดี
มันเขาเลี้ยงบ่ดีบันไดหมองเลี้ยงนะคันโอ้ยคันหมองเลี้ยงคือยังอยู่น้ำพ่อหวานเนี่ยมึงเอ้ย
ครับ ครับผม เอามาไว้อีกจัก สองสามอาทิตย์เบื้องเนาะ
ว้ายสองอาทิตย์เนี่ยได้ผลล้นนะ
ครับผม วันขึ้นล้น มีจากโค้มครับมือนี่
มื้อนี้มีสองตัวนี่แหละครับ
มือนี่มีสองโค้มเนาะพอเนาะ
สองตัว ตัวคู่ตัวมีลูกคือกันเบิด
เอาตัวนั้นมาไป
อ่า อีกหนึ่งตัวนะครับ
ตัวนั้นก็แทกก็แทกแล้ว
ตัวนั้นแทกแล้วนะสามสิบหก
ร้อยสามสิบหกบ่ครับอีกแม่หนึ่ง
เมียน
แม่ยังครับ
แม่น้ำเพิงโอ้ยอย่าตื่นแม่เหรอลูกแม่
แม่น้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวชมแม่นี่ไปก่อนนะครับ แม่อย่างครับผมลืมซื้อ
แม่ฟอง
แม่ผ่องกับลูก
หญิงมัน
ลูกสีนวลนะครับสะออนแต่ลูกเพื่อนนี่ละนี่ ครับผม สูงกว่าแม่เรานี่
โอ้ยสิสูงก็แม่แล้วจังน้อยนะ
ครับ เบื้องหน้าผากเพื่อนผลบันนี้ โอ้
เอาวันเนี่ยคุณหญิง
งามครับ
ผู้หญิง
แม่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
นะครับ
มาเพียกมาเพียกกลาง
อ่า แม่น้ำผึ้ง
เขาเนี่ยไปทายเป็นดารา
ๆยับมาพี่
ครับผม
ดารา
ยับมากลางๆ
เอาพี่ลูกหลานมาพี่เอาพี่
<laughs> อ่า โอ้หมอกวันนี้
สาวดาราดิเนี่ยสาวดารา
หมอกโล่งแล้ววันนี้
สาวดารา
<laughs> บรรยากาศหนาหนาว แม่น้ำผึ้งนะครับ ผมเป็นควายเสื้อสายมาจากไหนครับ
สายพื้นบ้านเขาน่ะล่ะควายโบราณแท้เนี่ย
พื้นบ้านนะครับผม ควายโบราณแท้เขางามดีครับ
เออแต่ว่าให้ลูกงามๆได้ลูกมัน
ให้ลูกงามครับ
ครับ
ลูกแบ่งขายไปแล้ว
ขายแล้วครับ ขายแล้วขายแยกเขาเจ้าอยากได้หลายให้เขาเจ้า
อืมครับผม เบื้องหน้าเขาคุณนะ เขาสวยงามดีครับ
ยับออกไกลๆเขานะเจ้าน่ะตัว
เขามันหู
เออพวกข้าวไง
บอนข้างนั่นยับออกให้ผู้ท้ายตรงๆเขามันน่ะ
อ่า เล็บดีครับผม เล็บดีหน้าตาสวยงามนะครับ
เอาดีคือแต่นาย
อ่า อุดมทัศนี
ข้อป่าเข็ง
อืม เราสิคลอดเดือนตุลานี่แหละ
ข้อเดียวกัน
สถานะ
ข้อเดียวกัน
อ๋อ ท้องบ่ว่างนะครับผม ท้องสีคลอดแล้ว
ครับครับ
ประมาณเดือนตุลานะครับ
ครับข้อเดียวกันครับ
โอ้อ่างบักไงครับผม
โชค
ทับบักโซ่คือกันนะครับ
ครับครับข้อเดียวกันถ้วยคอกเดียวกันว่าง่ายๆเลย
อ่า อืม ครับ หน้าตางาม ครับใหญ่ดี
ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบหก
ครับเจ้าโชค ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบหก
ครับ
นะครับผม ร้อยสามสิบหก
เออยืนแค่นั้นลูกละ ท่าทางได้ไหม
เบื้องรอบๆแม่น้ำผึ้งเขางามดีนะครับ
สิพาไปเป็นดารา
บ้วนเทาได้ครับนี่
บ่เดี๋ยวมันเขาเน่าพันเขาเน่าสิ
อ่าเขาเง่าซื้อ
เขายังลูกสามนึงน่ะ
หน้าตาผิวพรรณยัง
ลูกมันกับเขาเครื่องกับแม่เลยแม่ลูกมันน่ะ
ครับผม ครับ
ตัวแม่คือกัน
ครับ ยังบ้านเถาปันใดนะครับ สวยงาม
ตัวลูกแรกมันนะเขาเก็บเครื่องแม่แล้วมั้ย
แม่น้ำผึ้ง แม่น้ำผึ้งที่นี่ คลิปผมหาหน้าที่เนาะผมก็อยากให้มันยาวกว่านี้เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์พ่อ
อ่าครับ อ่า
สัมภาษณ์พ่อเพื่อที่
อ่าครับ
ให้ความรู้นะครับกับเกษตรกรที่เพื่อนอยากเลี้ยง
ครับครับ ครับว่ามาเลย
อ่าวิธีการเลือกควายบัดนี้ ในในในความคิดของพ่อได้แต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะครับผมของพ่อพ่อคิดว่าจังไดเนี่ย
เขาเรียก ครับครับ ความคิดเนี่ยก็คือขอให้ลูกมันงาม
ขอให้ลูกมันงาม
เลี้ยงลูกนะเออลูกออกมาเนี่ยงามเอาแม่นแม่กี่ไร่มันได้ก็อย่า
ครับถ้าเฮาถ้าเฮาบ่รู้เด้ว่ามันมันมีลูกเด้บัดนี้
ขาดคนที่วันบ่รู้ต้องถามผู้ที่เขาจะเลี้ยงหันละ
ครับ อ๋อถามถามเจ้าของเนาะ
อ่า ถามเจ้าของผู้ที่เขาเอามานั่นน่ะ
อืม ครับผม
มันนางหนาตายใหญ่บ่
อ่า หนังดีบ่หนังหนาบ่คุ้ยตัวหันน่ะเป็นตะเลี้ยงบ่เหมาะสมบ่พุ่นแล้ว
ครับ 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 วิธีการเบิ่ง
ครับแต่ว่าก็ขั้นหายหญ้าบ่ถูกต้องกับบ่มีอ้วนคุ้ยน่ะ
ครับ อืม ครับผม
กินบดมือกับบ่อ้วน
ครับ
บ่ได้พักผ่อนมา
นี่มันว่าได้กินหลายเด้แต่มันหากินกินเป็นเวลานอนเป็นเวลานี่มันก็เลยอ้วนไว้กล้วยอยู่นี่
ครับ ครับ
ตัวนี้หัวก็เอามาสิได้ขันเอามาวังอาสามอาทิตย์นี่มาเบิ่งหล่นนี่
เพิ่งเอามาครับ กันอยู่ไปโดนกระสิเป็นราคาไปอีก
โอ้ยบ่ได้ราคานี่แหละพ่อเอ้ย
<laughs> ครับผม <laughs> เป็นราคาไปอีกนะครับ อ่าหนึ่งเบิ้งลูกนะครับสอง
ครับ เบิ่งเอาเบิ่งหนังหนาซาใหญ่
เบิ้งหนังหนา ซาใหญ่นะครับสามครับผม
อ่า อ่า สามก็
ที่พ่อเลือก
ยังคงที่ว่า อนุรักษ์ไทยจากน้อยอย่าให้มันไปของเขาหลายหลาย
อนุรักษ์ไทยจากน้อย อ๋อครับผม
เท่านั้น
อนุรักษ์ไทยจากน้อยนี่ก็สิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำนะครับตามอุดมทัศนีควายไทยเนาะ
อ่า แมน แมนแมน แมน
อ่ามีอ่องข้อนะครับ
อ๋อแต่ว่ามันงาม
อืม
พอเบิ่ง
ครับ
มันเป็นแต่เบิ่งโหลดบ่หาแต่สูงบ่หาแต่ใหญ่กล้วยน่ะค่ะมันงามน่ะ
ครับ ครับ
มันคันทรงลูกดี
เอาปันกลางๆนี่
ครับ
เฮาก็เลี้ยงได้แล้วเนาะ
ก็ปานใด
เฮามันทรงลูกให้มันทรงลูกคันลูกมันงามคือเฮาผ่าน
ครับ
แม่งามคันลูกบ่งามก็บ่ซื้อ
แม่งามลูกบ่งามก็บ่ได้ซื้อนะครับ
บ่บ่บ่มี
ต้องให้มันทรง
ครับผม
ผู้ซื้อดอกซื้อคันเขาบ่เห็นลูกเนาะเขาอาจสิหลงโหลดโหลดซื้ออยู่
<laughs>
แต่คันเขาเห็นลูกแล้วโอ๊ยบ่ซื้อแล้วงามปานใดก็ได้
ครับ เอ่อต้องเบิ่งลูกนะครับ
ครับ
อืม
ดูว่ามันให้ลูกดีบ่เก่งบ่
แสดงว่าที่ที่สำคัญนี่เราต้อง
ไปซื้อควายมานี่มีแต่เบิ่งจังซั่นมา
เวลา เวลาเลือกซื้อควายต้องเบิ่งลูก
แม่นซื้อมานี่มีแต่แบบนั้นเบิดควายน่ะ
เบิ่งลูกครับ อืมครับผม
ที่ที่ขายไปได้ขายบุดเดียวขายบุดเดียวขายน่ะ
ครับ ครับยุคคอกของพ่อจะเป็นลักษณะการเบิ่งสินะครับ
แม่นแม่น มันสิได้ขายเบิดบุดเดียวบุดเดียวเบิดบุดเดียวเบิดเห็นบ่
ครับผม อ่า ครับ
ถ่ายคลิปว่าทันได้โดนเลยเบิดแล้วมันบ่วันนี้สุดไม่เล่น
แม่นครับ ครับ แล้วที่นี่มันจะมีตำราเนาะที่ผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าอีหยังหางดอก
หางดอกนี่ก็
ครับผม
ถ้าอันดอกแบบนึงมันก็สิการมันวะ
ครับ
ถ้าดอกแบบนึงมันสิอมซื่อๆอันนั้นอมซื่อๆนี่อมม่อนเขาเขาบ่เอิ้นดอก
ครับ ครับ บ่ดอกมันบ่ครับ
มัน
หาง
ขา
แต่ก็
ดอกคือขาวเลยบ่ครับ
โทกหางดอกก็บ่มีบ่เอาอยู่นั่น
ขาทกอีกวะน่ะอันนึงอันนึงเรียกการการขาทกให้ให้ใส่วิธีการแบบนี้คือยู่ถอยหลังสิแล้วก็เดินหน้ามันสิดังตบขึ้นมาเลยเนี่ย
ขาทก อืม
แล้วก็ย่างมากจ้ะอ่ามันก็สิตกดังเอิกของมันเลย
มันสิขึ้นเองบ่ครับ หรือเราจะรู้แล้วเราก็บ่ซื้อ
รู้เลยเนี่ยคือเขาเขาขั้นจุงเขาจับเข้ามันเนี่ยก็ยู่ขึ้นทางหลังแล้วก็ย่างมาทางหน้าน่ะไล่เลยมันสิเกิกเกิกเลย
ครับ ครับ <laughs> ถ้าเป็นแบบนั้นเราบ่ซื้อบ่ครับ
บ่
อ๋อ
สองบาทก็บ่ซื้อ
ครับผม
ซื้อว่าหางดอกก็บ่ซื้อ
หาทก หางดอกบ่ซื้อ มีหยังแหน่อีกนะครับนี่ที่ที่สิบ่ซื้อ
อ่า นี่แหละมิเท่านี้แหละครับนาด้านตีนเออพระ ชุ่มการเนี่ยให้ว่าบ่ซื้อเลยล่ะ
หน้าด้าน หน้าด้านหมายความว่าจั่งใดพ่อ
นาแดนอยู่หม่องนี้ดิ
มันจะเป็นก้านบ่ครับ
ครับ ปากกะสีแดน
อ๋อ ปากแดน
อันนี้กะสีแดน หางกะสีแดน
ปากแดน
ตีนสร้างหางดอกนะเขาเอิ้นน่ะ
ขากะสีเขาเอื้นตีนสร้างหางดอกว่าสินะ
ตีนสร้างหางดอกนะครับโบราณผู้เฒ่าเพิ่นว่า
คันผู้ใดมีห้ามขายคันผู้ใดมียาซื้อ
<laughs> ให้เอาไว้นำเจ้าของ
แมน
ครับ <laughs>
คือคือมันนั่นมันขั้นขายไปก็มีอันเป็นไปแล้วครอบครัวหันน่ะ
อืม
อ๋อ
มัน
ครับผม
ความผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
ความผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับผมครับครับ
มันโบราณเด้น่ะโบราณเว่าอีหลีเด้น่ะ มันก็แม่ที่เดี๋ยวเพิ่นเล่าประวัติมากอะ
ครับ
เห็นเห็นกับหลายหลายครอบครัวอยู่เป็นแบบนั้นแหละขายนี่แหละล่ะย้อนเมาเนี่ยแหละก็ได้ขาย
ครับ ครับ
ไปแล้วคนให้เขาคอกไปคุณพองกับคุณนุ่น
เฮาก็ถือคือกันว่าแม่ อ๋อครับผม
แล้วเขาคอกแล้ว
เขาคอกแล้วแม่แม่นั้นย่างๆอยู่นะครับผู้ใดสนใจนะครับสามสิบหมื่นนะครับสามสิบหมื่นนี่ลูกเพิ่นหมู่นะ
อันนี้อย่าลืมได้อเนี่ยราคามันน่ะพ่อใหญ่หวานลืมเด้อ
สูงเฮียงแม่แล้วครับผม
หนึ่งแสนเนี่ยอันเนี้ย
ครับผม ครับ
เปิดไว้คลิปนึงเนี่ย
ครับ
แต่ว่าอันนี้เปิดไว้เก้าสิบห้าเนี่ย
ครับ มื้อนี้ก็มาเปิดราคานะครับอ่า คอกของพ่อหวาดกับแม่โฟมนะครับ ควายงามราคาถูกดีนะครับผมก็มีสองตัวนะครับผม
หันมาพี่เนี่ย
จะเป็นแม่
แม่เดียวเมื่อแต่ว่าหันแม่ม่าน
แม่น้ำผึ้งนะครับม่านใกล้สิคลอดแล้วประมาณเดือนตุลานะครับผมจุดเด่นของเพื่อนคือเขาเลยครับผมหน้าตาเขาสวยงามนะครับ
เดือนตุลาเดือนตุลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ราคา
เก้าหมื่นห้าพัน
เก้าหมื่นห้าพัน นะครับกับแม่ นี่แม่นี่
บัวผัน
พัน
แม่บัวผันนะครับความสูงก็จะสูงกว่าแม่น้ำผึ้งนะครับสูงกว่าแม่น้ำผึ้ง แต่ว่าเราสิจอยกว่า
เรา
แม่น้ำผึ้งนะครับ
น้ำเลี้ยงบ่ดีเขาน้ำเลี้ยงบ่ดี
ครับผม
แต่ลูกมันก็งามอยู่สวยอยู่พ่อเจียวนะ
ครับผมแต่ลูกก็งามนะครับผมอยากเข้าคอกแล้วนะครับเพื่อนอยากเข้าคอกแล้ว
เอาไปให้เพื่อนเขาคอกเนาะ
ครับผม เปิดไว้นะครับแม่
ครับ
แม่บัวพัน
บัวผันแม่น้ำพึ่ง
แม่บัวผันนะครับหนึ่งแสน นะครับหนึ่งแสนต่อรองไดเบิดมือทั้งสองนะครับผม ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่เป็นกำลังแห่งใจนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมนะครับผม
มาเข้าไปไหมลูกเข้าไปแม่เข้าไปแม่วันกันแม่เข้าไปเข้าไป
ครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ